สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็จะมาแกะกล่องรีวิวนะครับ นาฬิกาการ์มินนะครับ Forerunner หนึ่งหกห้า นะครับ ซึ่งก็ได้มา จากทาง Shopee นะครับ ซึ่งช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีโปรโมชั่นลดทั้งเดือนนะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย เหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับรุ่น No Music นะครับ หรือรุ่นที่ฟังเพลงไม่ได้นะครับ สำหรับรุ่น Garmin Forerunner รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นน้องใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ ตระกูล Forerunner นะครับ ซึ่งผมเองก็จะมาแกะกล่องรีวิวกันคร่าวๆนะครับ เพิ่งได้ของ วันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภานะครับ สองห้าหกแปด นี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้ใช้ นาฬิกาการ์มินนะครับ ซึ่ง ของเก่าผมปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็น โครอส เพจสามนะครับ ครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับ ซึ่งเห็น Garmin Forerunner หนึ่งหกห้า นี้ก็ราคาดีนะครับ ก็เลยลอง จัดมาดูนะครับ แล้วก็ ผมก็จะนำมาเปรียบเทียบนะครับ การใช้งานต่างๆเบื้องต้นนะครับ ก็รอดูที่ช่องของเรานะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องนะครับ ในนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ คาดนะครับ มีลูกศรที่ ชี้ลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แกะ กล่องได้เลยนะครับ นี่นะครับ เปิดออกมา ก็จะเป็น นี่นะครับ โลโก้ กล่องสีดำๆนะครับ เห็นว่าการ์มินนะครับ นี่คือฝากล่องครับ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเรือน ตัวนาฬิกานะครับ นี่นะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ โล่งๆนะครับ มีตัวเรือนนาฬิกานะครับ เล็กกระทัดดีนะครับสำหรับคนที่ ข้อมือไม่ใหญ่นะครับ สุภาพสตรี ก็น่าจะ พอดีนะครับ นี่นะครับ สวยงามดีทีเดียวนะครับ สำหรับ แกะกล่องนะครับก็มีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับในกล่องก็จะมี ตัวเรือนนาฬิกาอย่างเดียวนะครับ ข้างล่างก็จะมี คู่มือ เล็กๆนะครับ นี่นะครับ หาสายชาร์จอยู่นะครับไม่รู้อยู่ตรงไหน กำลังหาอยู่ นาฬิกาต้องมีสายชาร์จนะครับ น่าจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ สายชาร์จ เจอแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นแบบหัว Type C นะครับ ก็ใช้กับ อะแดปเตอร์ Android iPhone ก็คงได้นะครับ ฝั่งตรงนี้ก็เป็น หัวชาร์จปกตินะครับ ทางการ์มินนะครับ นี่ก็ เรือนนาฬิกานะครับ เรือนเล็กๆนะครับ แกะ มายากนะครับ รัดไว้ รัดไว้กับกล่องอย่างดี มันก็จะยากหน่อยนะครับนี่ครับ แกะสะพังเลยนะครับ นี่นะครับแกะพังเลยนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับนี่นะครับ Garmin Forerunner หนึ่งหกห้า นะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ ได้มาสีดำนะครับ สีที่เหลืออยู่สีเทากับสีดำนะครับ ใน Shopee นะครับร้าน Official Garmin เองนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะคงเหลืออยู่นะครับ สั่งแล้วก็ได้ไวนะครับ ไม่ถึง สองวันก็ได้แล้วนะครับ สำหรับรีวิวสั้นๆแกะกล่องนะครับ Garmin Forerunner หนึ่งหกห้า นะครับในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด ในราคาดีๆนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ที่ผมได้มาก็ได้ลดหลายร้อยอยู่นะครับ ได้มาในราคา ห้าพัน ต้นๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ใครที่มองหานาฬิกาวิ่งออกกำลังกาย หรือวิ่ง งานต่างๆนะครับ ก็แนะนำเลยครับ Garmin Forerunner หนึ่งหกห้า นะครับ อีกแบรนด์ที่คุ้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ